ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ P'sel Channel อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเซลจะมาแชร์ประสบการณ์ตอนที่เซลเรียนอยู่ประเทศจีนนะคะทุกคนก่อนที่จะไปดูก็ฝากทุกคนกด like กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลด้วยนะโอเคนะคะทุกคนสำหรับเรื่องนี้เซลจะแบ่งเป็นสามหัวข้อหลักๆนะคะทุกคนจะพูดถึงการเรียนที่นั่นเป็นยังไงแล้วก็สังคมที่นั่นแล้วก็การแต่งกายนะคะทุกคนจะเป็นสามเรื่องใหญ่ๆนะคะทุกคน โอเคเรามาเริ่มเรื่องแรกเลยนะคะทุกคนสำหรับการเรียนเนาะสำหรับเซลคือไปเรียนที่นั่นเป็นปริญญาตรีนะคะทุกคนปกติจะเป็นห้าปีเนาะจะปรับพื้นฐานหนึ่งปีแล้วก็ขึ้นคณะขึ้นคณะในที่นี้หมายความว่าเรียนสาขาวิชาที่เราจะเรียนอีกสี่ปีรวมกันเป็นห้าปีนะคะทุกคนการเรียนนะคะทุกคนตอนที่เซลปรับพื้นฐานเนาะเซลคือไปแรกๆนะคะทุกคนไม่ได้ภาษาจีนเลยที่มอเซลนะคะทุกคนเขาจะแบ่งคลาสเป็นทั้งหมดสามคลาสนะคะทุกคนเป็น คลาส C คลาส B แล้วก็คลาส A นะคะทุกคนคลาส C คือเป็นคลาสที่ ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนเลยแบบว่าอยากเริ่มเรียนตั้งแต่แรกตั้งแต่พินอินตั้งแต่แบบว่าศัพท์ตัวแรกเลยนะคะทุกคนจะเป็นคลาส C นะคะทุกคนคลาส B ก็จะมีความรู้พื้นฐานขึ้นมาหน่อยประมาณ เอช เค ระดับสามขึ้นไปถึงจะเรียนคลาส B ได้นะคะทุกคนแล้วก็คลาส A จะเป็นระดับห้าขึ้นไปสำหรับเซลล์นะคะทุกคนไปแรกๆเราไม่มีพื้นฐานเลยเนาะเราก็เลยต้องอยู่คลาส C นะคะทุกคนก็เรียนไปเรื่อยๆเนาะก็สามารถสอบระดับสี่ผ่านได้ในหนึ่งปีนะคะสำหรับเซลล์ก็คือถือว่าเก่งมากนะคะทุกคนแต่มันมีคนเก่งมากๆกว่านี้คือสามารถผ่านห้าได้เลยนะคะทุกคนแต่ว่าเซลล์ทำไม่ได้เนาะเพราะว่าโง่ค่ะ <laughs> โอเคสำหรับการเรียนในการปรับพื้นฐานก็แค่นี้นะคะทุกคนแล้วก็มาถึงตอนที่เซลล์ขึ้นคณะเลยนะคะทุกคนตอนแรกเซลล์ขึ้นคณะเซลล์เลือกเป็น International Business นะคะทุกคนเป็นในภาคภาษาจีนเนาะแล้วก็เรียนไปเรียนไปคือบอกตรงว่ามันก็ค่อนข้างยากสำหรับเราเพราะว่าเราเรียนร่วมกับคนจีนนะคะทุกคนคือคนจีนทั้งห้องแล้วก็บวกคนต่างชาติไปสี่คนนะคะทุกคนคือคนไทยทั้งหมดสี่คนเลยนะคะทุกคนก็ค่อนข้างยากเลยเพราะว่าเราต้องเรียนคณิตนะคะทุกคนเศรษฐศาสตร์นะคะทุกคนอะไรต่างๆเนาะเป็นภาษาจีนหมดเลยถือว่าท้าทายสำหรับเราก็ทำให้เราตุยนะคะทุกคนก็กิน F ไปค่อนข้างหลายตัว เลยทีเดียวนะคะทุกคนแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ทำให้เซลล์ต้องย้ายสาขานะคะทุกคนเป็น Business English นะคะทุกคนก็คือสาขาปัจจุบันเลยนะคะทุกคนก็ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคนสำหรับการเรียนก็มีปัญหาบ้างนะคะทุกคนเพราะว่าก็ตามภาษาที่ เราต้องกลับไปเก็บหน่วยกิตตอนปีหนึ่งเนาะมันก็จะค่อนข้างหนักเลยตอนที่เราอยู่ปีสองนะคะทุกคนเราต้องลงไปเก็บ หน่วยกิตเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ถือว่า หนักเอาเรื่องนะคะทุกคนตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็คือหลังจากที่ผ่านการเก็บหน่วยกิตมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะทุกคนสังคมในการเรียนนะคะทุกคนก็ ไม่ค่อยมี การชิงดีชิงเด่นกันเท่าไหร่นะคะทุกคนหรือว่าเซลล์สัมผัสไม่ถึงอันนี้ก็ไม่รู้นะคะทุกคนก็มีการเพื่อนช่วยเพื่อนค่อนข้างดีเลยไม่ว่าจะเป็น คนจีนช่วยเราหรือว่าเราช่วยคนจีนค่ะเราช่วยคนจีนไม่ใช่ว่าช่วยเขาเรียนหรอกก็คือช่วยในทางที่เขาต้องเรียนภาษาไทยไงเออเราก็เลยช่วยเขาในส่วนตรงนี้นะคะก็ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เรียนออนไลน์อยู่ก็ นรกค่ะนรกดีๆนี่เองนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนจบเรื่องการเรียนสังคมการเรียนไปแล้วเนาะต่อไปจะเป็นสังคมเพื่อนสังคมอะไรต่างๆนะคะทุกคนสำหรับสังคมเพื่อนนะคะทุกคนเซลรู้สึกว่า ก็ไม่ได้แตกต่างจาก ประเทศเราสักเท่าไหร่นะคะทุกคนมันก็จะมีคนคิดเยอะคิดน้อยคนเยอะคนไม่เยอะคนอยู่ง่ายคนอยู่ไม่ง่ายก็มีปกตินะคะทุกคนแต่ว่าก็ยกตัวอย่างสังคมเพื่อนที่เซลอยู่เลยก็แล้วกันนะคะทุกคนเซลมีเพื่อนคนจีนจริงๆสนิทจริงๆอ่ะไม่เยอะนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนคนจีนที่สามารถพูดคุยได้นู่นนั่นนี่ก็คือเยอะมากนะคะทุกคนเพื่อนคนจีนที่สนิทจริงๆมีแค่ไม่ถึงสิบคนนะคะทุกคนสามารถช่วยเหลือสารทุกข์สุขดิบอะไรทุกอย่างยืมเงินอะไรได้อะไรประมาณนี้จะมีไม่ถึงสิบคนแล้วก็สังคมเพื่อนคนต่างชาติบ้างนะคะทุกคนคนต่างชาติคือตอนที่เซลไปแรกๆมันจะมีคนคาซัคสถานแคนาดาแล้วก็รัสเซียนะคะทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคนแต่ว่าที่มีปัญหาบ่อยๆปัญหาหลักๆก็น่าจะเป็นคนไทยด้วยกันเพราะว่า ตอนเซลไปอ่ะคนไทยเริ่มเยอะแล้วนะคะทุกคนแล้วมันก็เลยทำให้มีปัญหาแบบ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนสังคมเพื่อนที่เป็น international student ของเซลก็คือจะค่อนข้างน้อยเนาะเพื่อนที่สนิทจริงๆนะคะทุกคนปัจจุบันของเซลมีแค่ห้าคนนะคะทุกคนที่เป็นคนไทยรวมเซลไปด้วยเนาะก็เป็นแค่ห้าคนที่สนิทจริงๆสนิทมากๆเลยใช้ชีวิตอยู่กันทุกวันมีแค่ห้าคนเนาะแต่ว่าเพื่อนคนจีนจะมีไม่ถึงสิบคนนะคะแต่ว่าถามว่ามีเพื่อนที่เห็นแก่ตัวชิงดีชิงเด่นขนาดนั้นไหมสำหรับตัวเซลเซลไม่เคยมีเพื่อนประเภทนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้แสวงหาคนประเภทนั้นเราก็เลยไม่เจอนะคะทุกคน เพื่อนเซลก็คือแบบว่าค่อนข้างดีเลยช่วยเหลือทุกอย่างนะคะทุกคนทำกับข้าวให้กินพาไปซื้อของช่วยการเรียนช่วยทำการบ้านให้ลอกการบ้านอะไรพวกเนี้ยเยอะเต็มไปหมดก็ถือว่าเซลปลื้มในสังคมเพื่อนมากๆเลยนะคะทุกคนพูดถึงสังคมการแต่งตัวหรือว่าการแต่งตัวนั่นเองนะคะทุกคนการแต่งตัวของจีนเขาจะใส่ชุด
ต่อไปจะ
private นะคะทุกคนไปเรียนเนาะหรือว่าชุด แต่งตัวอะไรก็ได้ไปเรียนอ่ะก็คือชุดตามใจฉันนะคะทุกคนคือสำหรับเซลถือว่าดีมากนะคะทุกคนมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เซลอ่านข่าวเนาะที่ประเทศไทยแบบว่าออกมารณรงค์แบบว่าไม่อยากใส่ชุดนักเรียนแล้วอยากชุด private แทนอยากใส่ชุดตามใจฉันไปเรียนแทนนะคะทุกคนเซลเห็นด้วยนะเพราะว่า คือเราอ่ะใช้ชีวิตโดยการใส่ชุดอะไรก็ได้ชุดตามใจฉันไปเรียนมาก็ หลายปีแล้วอะเราไม่เคยเจอปัญหาที่มีคนเหยียดที่มีคนแบบว่าใส่ชุดแบรนด์เนมทั้งตัวแล้วมาเหยียดคนอื่นนู่นนั่นนี่เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะทุกคน มันไม่มีใครมาสนใจเราหรอกอันนี้พูดจริงๆเลยเซลพูดเลยว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย แต่งชุดตามใจฉันใช่ไหมฉันแต่งสวยแค่ไหนก็ได้ไปเรียนแต่ความเป็นจริงแล้วอะทุกคน ตื่นไปเรียนให้ทันก่อนนะคะทุกคนตื่นไปเรียนให้ทันก่อนนะคะอืมค่อยมาคิดว่าจะแต่งตัวยังไงไปเซลบอกเลยว่าที่เซลใส่ชุดตามใจฉันไปเรียนนะคะทุกคนตั้งสองปีกว่าๆสามปีเนี่ย ไม่มีวันไหนเลยที่เซลได้แต่งสวยไปตอนเช้าแปดโมงเช้านะคะทุกคนคือแทบไม่มีเลยนะคะทุกคนก็จะแต่งแบบชุดกางเกงวอร์มเสื้อยืดอะไรปกติวันที่หนาวก็จะใส่เสื้อคลุมแค่นั้นเองนะคะทุกคนไม่มีวันไหนที่แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มสักทีเพราะว่าตื่นไปเรียนให้มันทันก่อนนะคะทุกคนแล้วสังคมที่ประเทศจีนคือคนจีนส่วนมากนะคะทุกคนเขาจะแต่งตัวแบบตามแฟชั่นอยู่แล้วเขาแฟชั่นค่อนข้างจัดเจนจัดแจ้งชัดเจนแบบว่าแฟชั่นแบบสุดๆนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะเสื้อผ้าต่างๆที่เขาใส่ก็จะเป็นเสื้อผ้าจากออนไลน์เนาะเพราะว่าจีนเขาจะมีแอปช้อปปิ้งที่เรียกว่าเถาเป่าเนาะที่แบบว่าคนจีนทั่วประเทศจีนคือใช้กันเนาะนะคะทุกคนคือเขาจะซื้อเสื้อผ้าจากตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะทุกคนแล้วเขาจะแฟชั่นแบบจัดเต็มมากบางคนนะคะทุกคนใส่คอสเพย์ไปเรียนนะพูดตรงๆใส่คอสเพย์แบบกระโปรงสุ่มเลยนะคะทุกคนจะแบบมองแบบอย่างนี้เลยไม่ใช่ว่ามองเหยียดไม่ใช่ว่ามองอะไรนะคะทุกคนมองว่าเฮ้ยมึงตื่นกี่โมงเนี่ย <laughs> ทำไมมึงถึงได้แต่งขนาดนี้มาได้นะคะทุกคนเพราะว่าเซลคือตื่นหกโมงครึ่งนะคะทุกคนมีเรียนแปดโมงก็แทบไม่ทันแล้วอะแต่ว่านางแบบลากสุ่มมาได้ขนาดนี้ตื่นกี่โมงก็ถือว่านับถือความพยายามนะคะทุกคนแต่ว่าคนส่วนมากก็อารมณ์เซลนี่แหละค่ะทุกคนก็ประมาณว่าตื่นอาบน้ำแปรงฟันใส่กางเกงวอร์มเสื้อยืดปกติใส่ชุดคลุมแล้วก็ใส่แมสไปเรียนเซลเป็นอย่างเงี้ยแทบจะทุกวันนะคะทุกคนไม่มีวันไหนเขาแต่งสวยหรอกนอกจากวันนั้นจะแบบว่าเรียนบ่ายนะคะทุกคนเรียนบ่ายก็จะมีเวลาสวยหน่อยนะคะโอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เซลก็ต้องไปแล้วนะคะทุกคนถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเซลด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะทุกคนหรือว่าใครที่อยากติดต่อสื่อสารกับเซลโดยตรงก็ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย